อธิบดีกรมการกงสุลเจรจาหลวงปู่พุทธอิสระสำเร็จยอมเปิดพื้นที่ให้ลิงก์สัญญาณเชื่อมโยงให้สำนักงานสาขาทั่วกรุงจัดทำหนังสือเดินทางได้วันศุกร์นี้ด้านนายถาวรเสนเนียมบอกขณะนี้รัฐบาลกำลังประชุมบังคับให้แบงก์ออมสินปล่อยกู้นำไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าว หกหมื่น ล้านบาท เกิดเหตุระเบิดที่ห้องเช่าหน้าค่ายนเรศวรซอยหนึ่งเพชรบุรีทำให้สิบตำรวจโทประกอบกำหลงเสียชีวิตนางวันนิสามีชาวนาเพื่อนบ้านได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยนำส่งโรงพยาบาลในที่เกิดเหตุพบจดหมายขอโทษคาดระเบิดฆ่าตัวตาย คนร้ายห้าคนขับรถกระบะทำทีเข้าสนทนาธรรมกับพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์สวนป่าเบญจวรรณพิษณุโลกก่อนแบ่งหน้าที่เข้ารื้อค้นงัดตู้บริจาคกวาดเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมพระเครื่องจำนวนหนึ่งหลบหนีล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนร้ายเร่งตามจับ
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์